สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS สิบหกจุดหก เวอร์ชันเบต้ามาให้ทดสอบกันไป หก เวอร์ชัน ในที่สุด Apple ก็ปล่อย iOS สิบหกจุดหก ตัวเต็มออกมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบหกจุดหก ตัวเต็ม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS สิบเจ็ด ตัวเต็ม คาดว่าน่าจะปล่อยมาให้อัปเดตกันในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ สำหรับ iOS สิบหกจุดหก รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบหกจุดห้าจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะดีขึ้นหรือไม่ เวอร์ชันใหม่นี้จะชวนอัปเดตแค่ไหน เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบหกจุดหก ตัวเต็มบน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core เพิ่มขึ้นพอประมาณ ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วเพิ่มขึ้นเยอะมาก การอัปเดตครั้งนี้ความเร็วโดยรวมดีขึ้น ความเร็วเป็นแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง ผลการทดสอบแบตเตอรี่มีให้ลุ้นตลอด เราไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เพื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS สิบหกจุดหก ตัวเต็มต้องแบบนี้เลยครับ แบตเตอรี่ไม่ลดเลย ใช้ไป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม เหมือน iOS สิบหกจุดห้า ตัวเต็ม ในขณะที่ iOS สิบหก จุดห้าจุดหนึ่ง ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงที่ สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดหก ตัวเต็มบน iPhone X ดีต่อใจมากครับ ความเร็วดีขึ้น แบตเตอรี่ก็ดีสุดๆ ส่ง feedback ไป Apple แก้ไขครบเลยครับ ผลลัพธ์แบบนี้กดอัปเดตกันได้เลยครับ จากนี้ไปก็มารอดูกันว่าจะมี iOS สิบหกจุดเจ็ด มาไหม ถ้ามาจะมาเร็วแค่ไหน มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆติดตามการรีวิวและผลการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ